พรมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่เอวเมสุตังเอกังสมยังภะควาสวัตถยังวิหารติเชตราวเนอนาถปินทิกสะอารเมีตตารโขภะควาภิกขุอามันเตสิภะคโวติภาทันเตติเตภิขุภาวโตปัญจเสสอสงภะควาเอตทโทวจักเมตตายะพิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสิวิตายะภาวิตายะภะโหลิกตายะยานิกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิ กายะสุสะมารัตทรัตทายะเอกาทสานิสังสาปฏิกังขายเอกเมเอกาทศส,สุขังสุป,ปฏิสุขังปฏิพุชติณนะปาปะกังสุปินังปัจ,จติมนุษย์สานางปโยโหติอมนุษสานางปิโยโหติเทวตารักขันตินาสะอคิวาหวิิวิสังวาสัทธังวากะ มติตุ่าตังจิตตังอะสะมาธิยะยะติสุขวันโนวิปัสสิทติอะสัมมุทโหกาลังกรโรติอุตอติงอปติวชันโตพระมะโลกุปโคโหติเมตายะพิกเวเจโตมุติยาอาสีวิตายะภวิตายะาหูลิกะตาญาณิกตาวัตถุกตายะ,ะ,ายะอนุทิตายะปริจิตายะสุสมา รัตยยะอิเมเอกาทศานิสังสาปฏิกังขาอัธิอโนทิโสพระนาเมตตาเจโตมุติอธิโอทิโสพระนาเมตตาเจโตมุติอัธิทิสาพระนาเมตตาเจโตมุติกติหากาเรหิอโนทิโสพระนาเมตตาเจโตมุติกติหากาเรหิอโนโอทิโสพระนาเมตตาเจโตมุติกติหากาเรหิทิสาพระนาเมตตาเจโตมุติปัญจหากาเรหิอโนทิโสพระนามเมตตาเจโตมุติ สัตหการิหิโอทิโสพระนามตตาเจโตมุติทัศหการิหิทิสาพระนามตตาเจโตมุติกตะเมหิปัญจหการิหิอนุทิโสพระนามตตาเจโตมุติหนึ่งสภีสตาอวราอภยพชาณิคาสุเกตตังไปหารันตุสองสภปปนาอวราอภยพชาณิคาสุเกตตังไปหารันตุสามสภปพุตตาอวราอภยพชาณิคาสุเกตตังไปหารันตุสี่สภีบุคลา อวราอภิปชานิคาสุเถรตังไปหารันตุห้าสเพอัตตาภาวะปริยปนาอวราอภิปชานิคาสุเถรตังไปหารันตุติอิมิหิปัญจหากะเรหิอนุทิโสภาระณาเมตาเจตองุมติกตตมิหิสตหากะเรหิโอทิโสภาระณาเมตาเจตองุมติหนึ่งสภาอิทิโยอวราอภิปชานิคาสุเถรตังไปหารันตุสองสเพปุริสาอวราอภิปชานิคาสุเถรตังไปหารันตุสามสเพอริยาอวราอภิปชานิคาสุเถรตังไปหารันตุสี่ สเพอนาริยาอุราอภิญาปิชานิคาสุขีตนังไปหารังตุหสัพเพเทวาอเวราอภิญาปิชานิคาสุขีตนังไปหารังตุหกสเพมนุสสาอุราอภิญาปิชานิคาสุขีตนังไปหารังตุเจ็ดสเพวินิปติกาอุราอภิญาปิชานิคาสุขีตนังไปหารังตุติอิมิหิปัญจหากาเรหิอนุทิโสพระนามิตาเจโตมุติกตตมิหิทัสหากาเรหิทิสาพระนามิตาเจโตมุติหนึ่งสเพปุรัตถิ มายาทิสายะสตาอุราภยญปชานิคาสุเกตตังไปหารันตุสองสเปปฉิมายาทิสายะสตาอุราภยญปชานิคาสุเกตตังไปหารันตุสามสเปอุตตรายาทิสายะสตาอุราภยญปชานิคาสุเกตตังไปหารันตุสี่สเปทักขินายาทิสายะสตาอุราภยญปชานิคาสุเกตตังไปหารันตุห้าสเพปุรัติมายาอนุทิสายะสตาอุราภยญปชานิคาสุเกตตังไปหารันตุหกสเพปปฉิมายาอนุทิสายะ สตาอุราอภิยปชานิคาสุเถรตรังไปหารันตุเจ็ดสเพอุตตะระยะอนุทิสัยะสตาอุราอภิยปชานิคาสุเถรตรังไปหารันตุเจ็ดสเพทะเตะยะอนุทิสัยะสตาอุราอภิยปชานิคาสุเถรตรังไปหารันตุเจ็ดสเพยิตตะระยะทิสัยะสตาอุราอภิยปชานิคาสุเถรตรังไปหารันตุเจ็ดสเพอุปริมายะทิสัยะสตาอุราอภิยปชานิคาสุเถรตรังไปหารันตุเจ็ดสเปยุตติระยะทิสัยยะสตาอุราอภิยปชานิคาสุเถรตรังไปหาลันตุ ปชิมายะที่สายะปนาโหราภยปชาณิคาสุเกตตังไปหารันตุสามสภีอุตรายะที่สายะปนาโหราภยปชาณิคาสุเกตตังไปหารันตุสี่สภีทักขิเนยะที่สายะปนาโหราภยปชาณิคาสุเกตตังไปหารันตุห้าสเพปุรัติมายะอนุที่สายะปนาโหราภยปชาณิคาสุเกตตังไปหารันตุหกสเพปชิมายะอนุที่สายะปนาโหราภยปชาณิคาสุเกตตังไปหารันตุเจ็ดสภีอุตรายะอนุที่สายะ ปนาวราพยาพิชานิคาสเกตตังไปหารันตุเก้าสเปหิติมายะอนุติสัยยะปนาวราพยาพิชานิคาสเกตตังไปหารันตุเก้าสเปหิติมายะที่สัยยะปนาวราพยาพิชานิคาสเกตตังไปหารันตุสิบสเปอุปริมายะที่สัยยะปนาวราพยาพิชานิคาสเกตตังไปหารันตุหนึ่งสเปบรัติมายะที่สัยยะพุตาวราพยาพิชานิคาสเกตตังไปหารันตุสองสเปปชิมายะที่สัยยะพุตาวราพยาพิชานิคาสเกตตังไปหารันตุสามสเปอุตระ ระยัตี ah Yet, ่สายะพุตตาอโราอภิยปชานิคาสุเกตันังไปหารันตุสี่สเพททักขิณใยัตี่สายะพุตตาอโราอภิยปชานิคาสุเกตันังไปหารันตุห้าสเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะพุตตาอโราอภิยปชานิคาสุเกตันังไปหารันตุหกสเปทปชิมายะอนุทิสายะพุตตาอโราอภิยปชานิคาสุเกตันังไปหารันตุเจ็ดสเพอุตตระยะทิอนุทิสายะพุตตาอโราอภิยปชานิคาสุเกตันังไปหารันตุแปด สเพทขิเนียอนุทิสียะพุตาวราพิยาปัานาคาสเกตตรงหนัหานตุก้าสเพที่ไมยัที่สียัพุตาวราพิยาปัานาคาสเกตตรงหนัหานตุสิบสเพอุปริมายะที่สยพุตาวราพยาปานาคาสเกตตปนหานตุหนึ่สเพปุรัติมยัที่สยยบุคลาอุราพยาปานาคาสเกตตปนหานตุสองสเปจิมยะที่สยะบุคลาอุราพยาปัานาคาสเกตตหนักหานตุสามเพอุตรายะที่สยบุคลาอุราพยาปานาคาสเกตตไะหาน4 สเปทั้เกณฑเนี่ยที่สายับุคลาวราพยาบชานิการสุเกตันังไปหารันตุห้าสเพปุริติมายะอนุทิสายับุคลาวราพยาบชานิการสุเกตันังไปหารันตุหกสเพปสปชิมายะอนุทิสายับุคลาวราพยาบชานิการสุเกตันังไปหารันตุเจ็ดสเพอุตรายะอนุทิสายับุคลาวราพยาบชานิการสุเกตันังไปหารันตุแปดสเพทเกณเนียอนุทิสายับุคลาวราพยาบชานิการสุเกตันังไปหารันตุเก้าสเพสที่มายะทิสายับุคลาวราพยาบชานิการสุข S.> สเปอุปริมายาที่สยาบุคลาวราพยาพชานิคาสเกตระงไปหารนตุหนึ่สเปปุรัติมาญาที่สยอัตภาวะปริยปนาวราพยาบชานิคาสเขตรังไปหารันตุสองเปชิมาญาที่สยอัตภาวปริยปนาวราพยาปชานิคาสุเขตรงไปหารนตุสามสเพอุตะระยะที่สัยาอัตภาวะปริยปนาวราพยาปชานิคาสเขตรไปหารนตุสี่เพทกินยัตที่สยะ อัตภาววปริยปนาอวราอภิยปฌานิคสุขะตรังไปหารันตุห้าสเพปุระถิมยะอนุทิสัยะอัตภาววปริยปนาอวราอภิยปฌานิคสุขะตรังไปหารันตุหกสเปปชิมยะอนุทิสัยะอัตภาววปริยปนาอวราอภิยปฌานิคสุขะตรังไปหารันตุเจ็ดสเพอุตรายะทิอนุทิสัยะอัตภาววปริยปนาอวราอภิยปฌานิคสุขะตรังไปหารันตุแปดสเปเตกิณายะอนุทิสัยะอัตภาววปริยปนาอวราอภิยปฌานิคสุขะตรังไปหารันตุ ๙สเีหินทิมายัติสัยอัตตภาวะปริยปนาอวราอภิ ਆ ปิจารณิคาสุเกตตังไปหารันตุ๑๐สภีอุปเริมายัติสัยอัตตภาวะปริยปนาอวราอภิ ਆ ปิจารณิคาสุเกตตังไปหารันตุ๑สภะปุริติมายัติสัยะอิติโยอวราอภิ ਆ ปิจารณิคาสุเกตตังไปหารันตุ๒สภะปัจฉิไมายะทิสัยะอิติโยอวราอภิ ਆ ปิจารณิคาสุเกตตังไปหารันตุ๓สภะอุตตรายะทิสัยะอิติโยอวราอภิ ਆ ปิจารณิคาสุเกตตังไปหารันตุ สี่สภาทักขิณียะที่สัยยะอิทิโยอุราอภิยปชาณิคาสุเถตนักรัหารันตุหสภาปุรติมายะที่อนุทิสัยยะอิทิโยอุราอภิยปชาณิคาสุเถตนักรัหารันตุหสภาปจิมายะอนุทิสัยยะอิทิโยอุราอภิยปชาณิคาสุเถตนักรัหารันตุเจสภาปุตระาติที่อนุทิสัยยะอิทิโยอุราอภิยปชาณิคาสุเถตนักรัหารันตุแปดสภาทักขิณียะอนุทิสัยยะอิทิโยอุราอภิยปชาณิคาสุเขเถรตระหานัสรยะ อิทธ wow ิโยอวราอภิาปชานีคาสเกตหนรันตุสิบสภาอปริมาติสายอิยอราอภิาปชาคาสเกตะหนัรันตุหนึ่งสภปุรติมายติสายญปุริสาอวราอภิาปชานิคาสุเกตตระหนรันตุสองสภปชิมายติสายญปุริสาอวราอภิาปชานิคาสุเกตตระหนรันตุสามสภพอุตตรายะทิสายญปุริสาอวราอภิาปชานิคาสเกตงระหารันตุสี่สภทัคขินยะทิสายญปุริสาอวราอภิาปชานิคาสเกตตระหารันตุ ห้าสเพปุรัติมายะอนุทิศยะปุริสาอุราอภิญาปชานิคาสุเกตัังไปหารันตุหกสเพปชิมายะอนุทิศยะปุริสาอุราอภิญาปชานิคาสุเกตัังไปหารันตุเจ็ดสเพอุตตรายะอนุทิศยะปุริสาอุราอภิญาปชานิคาสุเกตัังไปหารันตุแปดสเพทักขินายะอนุทิศยะปุริสาอุราอภิญาปชานิคาสุเกตัังไปหารันตุ การสเปติมยัที่สายะบุริสาอาราอภิยาปชานิคาสุเขตนงไปหานตุสิสเพอุปริมยัที่สายะบุริสาอาราอภิาปชานิคาสุเขตนงไปหารตุหนึ่เพปุรัติมายัที่สายะอริยาอราอภิปชานิคาสุเขตนงไปหาตุสองสเปรชิมยัที่สายะอริยาอราอภิปชานิคาสุเขตนไปหาตุสามเพอุตรยะที่สายะอริยาอราอภิาปชานิคาสุเคตันังไปหารันตุสี่สเปรยาสัพ ปุริติมายะอนุทิสยะอริย a u ราอภยาปชานิคาสุเกตรังไปหารันตุหกสภีปชิมายะอนุทิสยะอริย a u ราอภยาปชานิคาสุเกตรังไปหารันตุเจ็ดสภีอุตตะระยะอนุทิสยะอริย a u ราอภยาปชานิคาสุเกตรังไปหารันตุแปดสเพทักขินายะอนุทิสยะอริย a u ราอภยาปชานิคาสุเกตรังไปหารันตุเก้าสภีทีมายะทิสยะอริย a u ราอภยาปชานิคาสุเกตรังไปหารันตุสิบสภีอุปริมายะทิสยะ อริยาอุราอภิญญาปิชาณิคสุเกตัังไปหารันตุหนึ่งสภิปุริติมายติสยะอริยาอุราอภิญญาปิชาณิคสุเกตันังไปหารันตุสองสภิปจิมายะทีสยะอริยาอุราอภิญญาปิชาณิคสุเกตันังไปหารันตุสามสภิโอตารยะทีสยะอนาริยาอุราอภิญญาปิชาณิคสุเกตันังไปหารันตุสี่สภิทักกิเนยะทีสยะอนาริยาอุราอภิญญาปิชาณิคสุเกตันังไปหารันตุ ห้าสเพปรยริษัมายะอนุทิเสยะอนารยาอุราอภิญญปชานิคาสุเกตนังไปหารันตุหกสเพรย์ปิฉิมายะอนุทิเสยะอนารยาอุราอภิญญปชานิคาสุเกตนังไปหารันตุเจ็ดสเพอุตตรายะอนุทิเสยะอนารยาอุราอภิญญปชานิคาสุเกตนังไปหารันตุแปดสเพทักขิเนียอนุทิเสยะอนารยาอุราอภิญญปชานิคาสุเกตนังไปหารันตุเก้าสเพรย์ทิมายะทิ่ศัยะอนารยาอุราอภิญญปอภิญญปชานิคาสุเกตนังไปหารันตุสิบสเปริมายะทิ์อยะ อนาริยาอราอภิยปชานิคาสุเกตตระหนักไปหันตุหนึ่งสภีปุรัติมายะทิสายะเทวาอราอภิยปชานิคาสุเกตตระหนักไปหันตุสองสภีปชิมายะทิสายะเทวาอราอภิยปชานิคาสุเกตตระหนักไปหันตุสามสภีอุตรายะทิสายะเทวาอราอภิยปชานิคาสุเกตตระหนักไปหันตุสี่สภีทักขินายะทิสายะ เทวาราภิอภิชาณิคาสุเกตันังไปหารันตุห้าสเพปุรัติมายะอนุทิเสยะเทวาราภิอภิชาณิคาสุเกตันังไปหารันตุหกสเพปรย์ปชิมายะอนุทิเสยะเทวาราภิอภิชาณิคาสุเกตันังไปหารันตุเจ็ดสเพอุตระยะอนุทิสยะเทวาราภิอภิชาณิคาสุเกตันังไปหารันตุแปดสเพทักเนยะอนุทิเสยะ เทวาราพยาพิจารณคาสุเกตันังไปหารันตุ๕สเพนทิมยัติสายะเทวาราพยาพิจารณคาสุเกตันังไปหารันตุ๑๐สเพอุปริมายัติสายะเทวาราพยาพิจารณคาสุเกตันังไปหารันตุ๑สเพปุรัติมยัติสายะมนุสยาราพยาพิจารณคาสุเกตันังไปหารันตุ๒สเปปเิมยัติสายะมนุสยาราพยาพิจารณีอนิคาสุเกตันังไปหารันตุ๓สเพอุตรายัติสายะมนุสยาราพยาพิจารณคาสุเกตันังไปหารันตุ๔ สเพทักขิณียะที่ศยะมนุษย์สาวราอภิยญาปชานิคาสุเกะตังไปหารันตุหะสเพปุริติมัยยะอนุทิสศยะมนุษย์สาวราอภิยญาปชานิคาสุเกะตังไปหารันตุหกสเพปชิมัยยะอนุทิสศยะมนุษย์สาวราอภิยญาปชานิคาสุเกะตังไปหารันตุเจ็ดสภีอุตรยะอนุทิสศยะมนุษย์สาวราอภิยญาปชานิคาสุเกะตังไปหารันตุแปดสเพทักขิณียะอนุทิ สายามนุษย์สาราอภิภปชาใิคาสุเกะตั้งไปหารันตุเก้าสเพนที่มายาที่สายามนุษย์สาราอภิภปชาใิคาสุเกะตั้งไปหารันตุสิบสเพอุปเรมมายาที่สายามนุษย์สาราอภิภปชาใิคาสุเกะตั้งไปหารันตุหนึ่งสเพปุรัติมายาที่สายาวินิปพติกาสาระอภิยปชาใิคาสุเกะตั้งไปหารันตุสองสเปียรปชิมายาที่สายาวินิปพติกาสาระอภิยปชาใิคาสุเกะตั้งไปหารันตุสามสเพอุตระย่าที่สายา วินิปติกาอ r a y a ปัจานิกาสุขตังไปหันตุสิสภพปทักินายติส aya วินิปฏิกาอา a apya ปานิกาสุขตังไปหันตุหสสภพปุรติมายะอนุทิส a ยะวินิปฏิกาอ r า a p y ปยจานิกาสุขตังไปหันตุหสเิปิมยติอนุทิส a ยะวินิปฏิกาอา a a p y ปานิกาสุขตังไปหันตุเจสภพอุตรยติอนุทิส a ยะวินิปฏิกาอ r รา p y ปชานิกาสุขีตังไปหันตุแ สภพทัศกินายานุทิจายวินิปติกาอราอภิญญาปิชาณิกาสุเกตังไปหารันตุกะสัพเพติมายาทิจายวินิปติกาอราอภิญญาปิชาณิกาสุเกตังไปหารันตุสิสเพอุปริมายาทิจายวินิปติกาอราอภิญญาปิชาณิกาสุเกตังไปหารันตุติอิมิหิตสังหาการหิตทิสาพระนามิตาเจตุมุติสัพภีสังสตานังเปล่านังวัชเชตวาอเปล่านายาอุปคาตังวัชเชตวาอนุปคาเตนะสันตาปังวัชเชตวาอจันตาเปนะปริจยา ทานังวัชชตวะอปริยาทานีนะวิเหสังวัชชตวะอาวิเหสายสเพสตาอเวริโนโหตุมาเวรินโนสุขโนโหตุมาทุกินโนสุขิตตาตาโหตุมาทุกิตาตาติเอกิเมหิทัศหาการิหิสเพสตาเมตายาติเมตตาตังธรรมังเจตะยะติติเจโตสภะพยาปาทะปริยุทธาเนหิ มุจจะติติวิมุตติเมตตาจะเจโตมุตติจาติเมตตาเจโตมุตติเมตตาพรมะมวิหาพระภาวนานิถิตาสิบเก้า hmm. <19. S 2> เทวตาอุโยชนะคาถาทุขปตาเจนิทุขาพยาปตาเจนิพยาโสกปตาเจนิโสกหโหตุสเปปิปานิโนเอตาวตาจะอมเห,หิสัมปตงัปตงปงุญญาสมทังสเพเทวานุมโมทันตุสภา,าสัมปติสิธิยา ขานังทันหันตุสัทายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาเพรตาหุนตุขจันตุเทวตาคตาสพเพพุทธถรยี่สิบสเพพุทธถรพระปตาปิเจกันันจะยังพลังอรหันตานันจะตีเชนะรักขังพันธมิตรสัพพสูัสเพพุทธถรพระปพตาปิเจกันันจะยังพลังอรหันตานันจะตีเชนะรักขังพันธมิตรสัพพสูัสเพพุทธถรพระตาปิจกันันจะยังพลังอรหันตานันจะตีเชนะรักขังพันธมิตรสัพพสูัพเพพุทธถรพระลพตาปิเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะตีเชนธมิรสสพู สพพุทธภร,ระปตตาปจิกนันจะยังพลังอาหาันตานันจะเตชะนะรักขังพันธมิตรสัพพโสสภีพุทธภราปตะาปจิกนันจะยังพลังอาหันตานันจะเตชะนะรักขังพันธมิตรสัพพโสสภีพุทธภระปตาปจิกนันจะยังพลังอาหันตานันจะเตชะนะรักขังพันธมิตรสัพพโสสภีพุทธภระปตาปจิกนันจะยังพลังอาหันตานันจะเตชะนะรักขังพันธมิตรสัพพโสสภีพุทธภระปตตาปจิกนันจะยังพลังอาหัรตานันจะเตชะนะรักขังพันธมิตรสัพพโส ด้วยอนุภาพแห่งจัตเจธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนุสงค์แห่งการบูชาพระรัตนตรยัยด้วยการสัธยายบทสวดมนต์พระสุภพ,พระปริ์และพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสด,ดิจงเกิดมีแก่มรดกของพระเจ้านางกองมีชัยสิ่งขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวง ขอให้นางกองมีใช้สิ่งเจริญทางทางโลกและทางธรรมขอทษเทพเทวราทั้งหลายโปรดอนุมทนาในการสวดสาธยายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่อนอนุมทนาแล้วโปรดอํานวยพรให้แก่นางกองมีใช้สิ่งและวัตถุมงคลภาพปิตายอดสิถีเรียนยอดสิธีเรียนไวค้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสั้งขึ้นให้เปลี่ยมด้วยภาพแห่งภาพรปร,ริษจ,จงสําเร็จศักดิ์สิทธุประการเทิน